ก็สวัสดีครับผมวันนี้อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ จะมารีวิวจักรยานให้ดูนะครับผม อันนี้ giant นะครับ episode 2อะไร city สักอย่างนึงครับผม ราคาที่ผมซื้อมานะครับ 13,000 นะครับ 13,000 กว่าๆนะครับ ไม่รู้ว่าแพงไปหรือเปล่า เห็นในเน็ตมัน 12,000 11,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นมันลงนานแล้วครับเจอเนี่ย บางร้านก็ไม่ค่อยมีครับเจอร้านนี้ก็เลย ถือว่าถูกใจนะครับผมไม่มีคำว่าแพงก็ซื้อกันไปนะครับผม 13,000 นะครับก็ดีน่ารักเชียว สวยงามครับเบาเลยครับผมยกได้สบายนะครับ ก็ ปั่นชิวๆนะครับเขาเรียกว่าไฮบริดนะครับผมชอบมี อานข้างหลังเนี้ย ชอบมากเลยคันนี้ ปั่นสนุกครับผมพุ่งดีมากก็ เอานะครับผมวันนี้นะครับ ลากันไปก่อน ก็ ถ้าใครได้ราคาถูกกว่านี้ครับ คุยกันได้ครับเม้นคุยกันได้นะครับ ว่าได้ราคายังไงแพงไปหรือเปล่าของผมแต่เขาก็แถมไฟแถมอะไรให้ผมหมดนะ ไฟมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ